ดีครับ วันนี้ผมมารีวิวพระนะครับ พื้นที่นะครับ บ้านเราอาจหลายคนอาจจะไม่รู้จัก อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ นี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดห้วยดุก เหรียญนี้สวยมากนะครับ อยู่ในเลี่ยมในกรอบพลาสติก คมกริบเลยนะครับ เป็นพระเกจิยุคเก่าๆนะครับ น่าจะทันยุคหลวงพ่อเดินปลายๆนะครับ ออกห้วยดุก ข้างหลังเป็นยันประมาณนี้ครับ คมอันนี้เป็นพิมพ์เขาว่าบล็อกลืมตานะ มีบล็อกตาปรือกับบล็อกตาเลือง คนพื้นที่นะครับถึงจะรู้จักกัน ก็ วัดห้วยดุกก็เลย เลยทาง ไปทางมะกอกเลยไปหน่อยนะครับ แถวห่วงยิ้วอะไรประมาณนี้ครับ อยู่ที่ห่วงยิ้วครับ อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ถอดกรอบเขาเรียกมาอย่างนี้เลยเพิ่งเช่ามาเมื่อเช้านี้นะครับ ใครรู้จักก็ ก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ สวัสดีครับ